อาหารไทยถือเป็นสุดยอดอาหารยอดนิยมระดับโลกและติดอันดับหนึ่งในสามของโลกที่คนทั่วโลกต่างยกย่องในรสชาติความอร่อยด้วยรสเปรี้ยวหวานมันเค็มและเผ็ดแต่ที่ผ่านมายังไม่มีการกำหนดมาตรฐานของอาหารไทยที่ควรเป็นทำให้เมื่ออาหารไทยไปเปิดสาขาในต่างประเทศจึงเกิดปัญหารสชาติตามมาอย่างเมนูอาหารคาวที่คนต่างชาติรู้จักดีและเป็นที่ขึ้นชื่อคือผัดไทยต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานไก่ข้าวซอยส้มตำผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มัสมั่นผัดพริกแกงน้ำพริกปลาทูถ้ากินกับเมนูข้าวไทยร้อนๆอย่างข้าวกล้องข้าวหอมมะลิและข้าวหอมนิลให้รสชาติความหอมอร่อยตรงสเปคของคนต่างชาติโอ้ยเอ่ยมาถึงขนาดเนี้ยเห็นภาพอาหารรสจัดจ้านสีสันฉูดฉาดแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจินตนาการกลิ่นออกมาเลยใช่ไหมล่ะครับขนาดเราคนไทยอยู่กับอาหารพวกนี้ยังกินกันได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมจึงเป็นโอกาสของธุรกิจร้านอาหารของคนไทยที่อยู่ต่างแดนถ้าฝีมือเชฟเจ๋งใช้วัตถุดิบต้นตำรับไทยแท้ๆเชื่อว่าธุรกิจนี้ต้องได้รับการตอบรับดีทั้งจากคนไทยและฝรั่งมังค่าในต่างแดนอย่างแน่นอนยิ่งหน่วยงานรัฐและเอกชนหันมาเอาจริงเอาจังสร้างอาหารไทยตามมาตรฐานและเป็นรสชาติไทยแท้ๆเพื่อยกระดับให้มีมาตรฐานต้นตำรับแล้วแล้วก็ใส่ใจต่อผู้บริโภคไม่ใส่ผงชูรสมีแต่จะโตเอาโตเอายิ่งยุคนี้มันสังคมออนไลน์แล้วเริ่มเห็นช่องทางทำตลาดผ่านออนไลน์และ Facebook กวาดรายได้เป็นกอบเป็นกำเพราะการบริการการทำตลาดเจาะกลุ่มเป้าหมายหรือคิดเมนูใหม่มาผสมกับอาหารไทยนี่จึงเป็นการบ้านที่ท้าทายเชฟไทยให้สร้างสรรค์เลยครับเสน่ห์ของการปรุงอาหารอย่างถูกวิธีอาหารไทยมีเสน่ห์ของเครื่องเทศและส่วนผสมการปรุงที่มีสูตรมีเทคนิคแปลกๆและต้องรู้จักจังหวะเวลาในการปรุงต้องรู้ว่าควรจะใส่อะไรก่อนหรือหลังถ้าใส่เครื่องปรุงไม่ถูกเวลารสชาติก็จะเพี้ยนการทำอาหารไทยต้องมีศิลปะมากสิ่งที่สำคัญมากๆคือวัตถุดิบไทยถึงแม้ต่างประเทศจะสามารถผลิตวัตถุดิบหลายอย่างเหมือนที่เมืองไทยแต่วัตถุดิบที่เมืองไทยกับที่เมืองนอกนั้นรสชาติไม่เหมือนกันหรอกครับพริกกะเพราที่ปลูกบ้านฝรั่งเขาก็ไม่เหมือนกับบ้านเราเชฟจึงต้องนำเข้าวัตถุดิบจากเมืองไทยคนที่ทำกิจการร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศซื้อของจากไทยดีกว่าอย่างแน่นอนเพราะอย่างนี้ร้านอาหารไทยแท้ที่ใช้วัตถุดิบเครื่องปรุงเครื่องเทศจากเมืองไทยจึงมีราคาที่สูงถ้าคุณผู้ชมเคยไปเที่ยวต่างประเทศคงเคยเห็นร้านอาหารไทยในต่างประเทศบางประเทศมีร้านอาหารไทยเยอะมากแต่เจ้าของร้านเป็นชาวต่างชาติเชฟและพ่อครัวแม่ครัวก็เป็นชาวต่างชาติคุณภาพการทำอาหารไทยของคนต่างชาติจะแตกต่างจากคนไทยถ้าคนไทยทำรสชาติก็จะเพี้ยนน้อยกว่าหรือถ้าเกิดปัญหาคนไทยจะจัดการปัญหาได้ดีกว่าเพราะคนไทยคุ้นเคยและรู้ธรรมชาติของอาหารไทยมากกว่าจริงไหมล่ะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าอาหารไทยนะคะนอกจากในส่วนของหน้าตาที่ดีแล้ว
อืม
ในเรื่องของรสชาติเองเราก็จะต้องมีการใส่ในเรื่องของรายละเอียดมีความพิถีพิถันด้วยไม่งั้นก็อาจจะพบในเรื่องของรสชาติที่อาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของภาพรวมอาหารไทยนะคะในบ้านเรากันว่าเป็นอย่างไร
ครับ อืม
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณฐนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เหมียวแล้วกันนะครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
พี่เหมียวครับเอาที่สืบเนื่องเมื่อกี้จากสกู๊ปที่เราพูดคุยกันก่อนสกู๊ปพูดถึงเรื่องรสชาติถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับพี่เหมียว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ค่ะพล
ค่ะ
มีการออกมาพูดใช่ครับรู้สึกโดยเฉพาะเรื่องรสชาติอาหารในบ้านเราที่ตอนนี้มันมีปัญหาเหมือนว่าไปต่างชาติแล้วรสชาติไอ้ดั้งเดิมของเราเนี่ยมันเพี้ยนไปหมดแล้ว
เอกฉัตรชัยค่ะ ค่ะอือฮึ ค่ะ ค่ะ
มุมมองนี้ตอนนี้ทางสมาคมมีมุมมองยังไงบ้างครับพี่เหมียวครับ
คือแน่นอนที่ว่ามันต้องเพี้ยนน่ะนะคะเพราะว่าร้านอาหารในต่างประเทศที่มีอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าหมื่นกว่าร้านเนี่ยนะคะถ้าสำรวจเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของเนี่ยไม่ใช่คนไทยทั้งหมด
อืม ครับ
อ
โดยถ้าส่วนใหืญ่แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
มค่ะ
นะคะจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นเจ้าของประเทศ หรือบางทีก็เป็นคนจีนคนลาวคนเวียดนามอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คิดง่ายๆว่าเพราะว่าเขาไม่ใช่คนคนไทย
ครับ
อืม
รสชาติอาหารของเขาเนี่ยนะคะเขาก็เขาก็อาจจะทำตามความเข้าใจของเขาที่เขา
คือดั้งเดิมไม่ใช่ต้นตำรับไทยที่
อ๋อ
ใช่ใช่นะ
แท้จริงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
คะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะที่ตัวเองเคยเจอเลยก็คือผัดไทย
ครับ
ผัดไทยเนี่ยเราเห็นผัดไทยมันมีสีแดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะละเออคือคนที่เอาไปทำเนี่ยนะคะที่ไปผิดเพี้ยนเนี่ยนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าซอสที่ใส่อยู่ในผัดไทยคือซอสมะขาม
อ๋อ
อย่าบอกนะว่าเขาเอาซอสมะเขือเทศไปใส่เอ้าจริงเหรอครับพี่พี่เหมียว
ใช่ใช่จริงๆอ่ะที่เคยเห็นก็คือเขาเห็นมาแดงๆนั่นน่ะเขาก็เอาเอาซอสมะเขือเทศไปผัด
ค่ะ เอาไปดัดแปลงเอง
ไปไป ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนที่อาหารไทยดังขึ้น
ค่ะ
ครับ
มาหลายสิบปีหลังมาเนี่ยนะคะที่อาหารไทยมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ชาวต่างชาติชอบเนี่ยอาจจะไปชอบที่ที่อย่างเงี้ยรสอาหารไทยเนี่ยมันไปเกิดในต่างชาติก็คือนักเรียนไทย
อืม
ที่ไปทำงานเมืองนอก
อ๋
ค่ะ
ใช่ไหมก็ทำ
อครับ
เหมือนเหมือนคุณก๊อฟคุณเอ๊ะไปไปเรียนต่อเมืองนอกไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโททำกับข้าวเป็นทำเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมเรา
อ่ะ เราก็จะติดกับการเอาอาหาร
ค่ะ
ก็ผัดเราก็ไปเปิดร้านเล็กๆของเราทำ
ไปทำอืม
อืม
ฝรั่งติดอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ฝรั่งติดตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทำอาจจะเอาคนเอาญาติพี่น้องอะไรจากบ้านเรากลับไปไปทำอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยนะมันเกิดเกิดได้รับความนิยมขึ้นมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้เกิด
ค่ะ
ครับ
อืม
ขึ้นจากคนไทยที่ไปตั้งรกรากหรือ
อืม
ค่ะ
ไปเรียนต่อแล้วก็เห็นช่องทางใช่ไหมคะแต่พอต่อมาข้างๆคือร้านอาหารเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ไม่สงวนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อครับ
ใครเห็นก็อยากทำใ
ค่ะ
อืม
ช่ไหมคะแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็คือมันก็เขาเรียกอะไรนะมันก็แย่งตัวกันง่ายๆ
ครับ
ใช่ไหมคะสมมุติว่าเชฟที่ร้านพี่เนี่ยเงินเดือน สองหมื่น
อ่ะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งอยากตั้งอีกคนจะว่าแบบเชฟคนนี้เป็นคนทำทั้งหมดในร้านอาหารถ้าไม่ใช่เจ้าของใช่ไหมคนที่เป็นนักลงทุนเห็นว่าถ้าซื้อตัวเชฟไปคนหนึ่ง
อืม
เขาก็เอาไปทำได้
ค่ะ
เอาไปไปตั้งร้านอาหารได้เขามีเงินไงคะมีเงินมีทำเล
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมก็เอาไปเอาเอาเชฟไปก็ไปสร้างเมนูไปแล้วก็ทำได้
ครับ
ลูกมือที่ผ่านลูกมือที่มาสมมติว่าเชฟคนนี้เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ
ค่ะ
อืม
ทำอาหารทำอาหารไทยได้ต้นตำรับ แต่ว่าไปคนเดียวก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องเอาลูกน้อง
ครับ
ก็ดึง ดึงกันไป
มาดึงเอาเอาลูกน้องมาลูกน้องก็
อ๋อ
ค่ะ
คือไม่รู้ ไม่รู้ว่าอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวก็คือหัวหน้าบอกให้ทำอย่างนี้
อืม
อาหารอย่างนี้อย่างนี้อ้าวก็ก็คลุกกันไปผัดกันไปต้มกันไป
อืม
ครับ
ใช่ไหมวันดีคืนดีผ่านไปสิบปีคนนี้จากผู้ช่วยก็กลายเป็นเชฟขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อก็ไม่ใช่เชฟจริงๆถูกไหมครับ
อ่าใช่ไหม ก็อ่ามีการซื้อตัวกันต่อ
อืม
อืม
อันนี้ก็ไปเป็นอีกที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยอาหารต้นตำรับมันคืออะไร
อืม
อันนี้คือใน
อ่า
อ๋อ
ต่างประเทศมักจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งประเทศไทยทั้งประเทศคือ
แล้วก็ต่างประเทศด้วย
อ๋อ
คือการการเจริญเติบโตของร้านอาหารของร้านอาหารไทยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ครับ
ค่ะ
จะเป็นแบบครูพักลัก
อ๋อ
จะเป็นธรรมเนียม
จำ
ครับ
ประมาณนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ว่าส่วนใหญ่ก็จะหวงสูตร
ค่ะ
อ๋
ไม่อยากจะให้
อืม
อ
สูตรไม่อยาก
ครับ
ๆค่ะ
จะให้อะไรฉันทำเป็นเธอก็ทำตามฉันฉันบอกให้เธอใส่อันนี้เธอตำไปเธอก็ตำไปเธอคลุกไปเธออะไรแบบมาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คือรู้สัดส่วนไม่ได้สอนกันทีนี้รสชาติมันก็เลยแบบ
ก็ไม่ได้สอนกัน ไม่ได้สอนความไม่ได้สอนไม่ไม่ได้สอนว่าเหตุผลอะไรถึงใช้ตัวนี้อย่างเช่น
ผิดเพี้ยนไป ค่ะ
อ๋อ
เรามีแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเนี่ยมีกะทิ
ครับ อืม
ค่ะ
คนโบราณเขาก็เลยใส่มะเขือพวงใช่ไหมคะคือกินแก้กันอะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือมันมี คือในใน
ใช่ใช่
อ
อดีตคือมันจะมีที่มาของมัน
ืม
มีที่มาของของว่าทำไมเขาถึงใส่วัตถุดิบตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้คนเราก็ไม่รู้บางทีเราแกงเขียวหวานอาจจะมาใส่แครอทก็ได้
ใช่เราไม่รู้เลย
อ๋อ
ถูกไหมเราไม่รู้ว่าทำไมเขาใส่
นะว่า ความสำคัญคือเขาใส่เพื่อ
เออ
มะเขือพวงมะเขือเปราะเนี่ยเพื่อไปเพื่อไปกินแก้กันกับ
อะไร ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อกับกะทิอะไรเงี้ยค่ะ
อา
อืมบางคนแบบวัตถุดิบใหม่ๆก็อาจจะใส่เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันแต่ลืมนึกถึง
เออหรือแบบ ใช่ใช่
ค่ะ
ความเป็นจริงว่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรต้นตำรับเนี่ยเขาเขาแกงอันนี้เนี่ยวัตถุดิบในการเอามาปรุงเนี่ยเขามาเพื่ออะไร
อืม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยเพี้ยนกันไปแบบนี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า อาหารไทยเนี่ยแค่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะมันก็มันก็มีความมันก็มีความเพี้ยนกันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าความเจริญเติบโตคือ
ครับ
เวลาเรานึกถึงเวลาเรานึกถึงว่าเราจะเปิดร้านอาหารไทยเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปเรียนหนังสือ
ครับ
ค่ะ
จะต้องไปอย่างตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์นะคะจำได้ว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยไปเบลเยียม
อืม
จำได้ว่าร้านอาหารไทยในเบลเยียมเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยจะเปิดเนี่ยต้องไปเรียนสองปี
ที่
อืม
ถึงจะได้ที่เบลเยียม
ที่ไทยไหมครับพี่เหมียว อ๋อ ก็คือที่เบลเยียมคือต้องไปเรียน
จะต้องใช่ใช่ชื่อเป็นเบลเยียมเนี่ยเป็นต้นตำรับของไอ้นี่นะคะ Blue Elephant ไงคะ Blue Elephant ร้านแรกที่
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ที่ดังก็อยู่ที่เบลเยียมจำได้ว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยตัวเองไปเที่ยวนะคะไปกินอาหารไทย
อืม
ก็จำได้ว่าเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะเปิดเนี่ยต้องไปเรียนประมาณต้องไปเข้าโรงเรียนเนี่ยประมาณสองปีได้
ค่ะ
อืม
อืม
ประกาศนียบัตรถึงจะเปิดร้านอาหารได้
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยวันนี้เนี่ยสมมติว่าคุณก๊อฟคุณเอ๊เกิด
ผมพร้อมแล้วอะ
พร้อม
อา
ผมจะเปิดร้าน
คุณสมมุติว่าบ้านคุณเป็นทาวน์เฮาส์
ครับ
ค่ะ
คุณก็ไปซื้อของแมคโครโลตัสอะไรมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
นะคุณอยากทำอะไรคุณขายส้มตำ
อ่าก็
คุณอยากใช้อะไร
ค่ะ
ก็ตั้งหน้าร้านแล้วก็ขายเลย
คุณก็ไปซื้อเลยตั้งหน้าบ้านคุณก็ขายได้เลยเพราะนี่
ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ใช่
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เพราะ
ไหมคะอืม
ครับ
มันไม่ใช่อาชีพสงวน
อืม
ใครก็สามารถทำได้
อืม แสดงว่าต่างประเทศเขาเขาสงวนเหรอครับพี่พี่พี่
ค่ะ
ใช่คือ
เหมียวฮะ
หลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วอะไรเงี้ยนะคะเราไม่สามารถที่จะทำตามใจเราได้ที่อยากจะเปิด
ค่ะ
อ๋อ
ร้านอาหารตรงไหนก็ได้
อืม
ครับ
ถนนนี้เนี่ยเคยมีร้านอาหารอยู่ห้าร้านแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะไปเปิดร้านที่หกได้
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยคุณเห็นข้างร้านอย่างถนนอาหารดังๆอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกมัยรามอินทรานวมินทร์หรือว่า
อืม ครับ
ค่ะ
พระรามห้าหรือว่าที่ไหนๆก็ตามทีเนี่ยที่เราเห็นว่าพอร้านหนึ่งดังก็จะมีร้านที่สองที่สาม
ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นสิบสิบกันร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการดึงตัว
อ๋อก็ตามขึ้นมา ครับ อืม
พ่อครัวแม่ครัว
ครับ
เชฟ กุ๊กอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็คนเก่งๆอาจจะมีสักคนเดียว
ครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็ต้องเป็นผู้ช่วยความเพี้ยนในแค่ในประเทศไทยมันก็ยังเพี้ยนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปดูว่าไปอยู่ต่างประเทศ
โอ้
อืมค่ะ
ถูกไหมคะต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านไม่ได้เป็นผู้ปรุงเองได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็จ้างต่อๆมาเนี่ยความเพี้ยนเนี่ยมันย่อมจะเกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดยิ่งไม่ใช่ผู้ลงทุนเนี่ยไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
ยิ่งจะเพี้ยนกันใหญ่เลยนะคะ
ครับ โอ้โฮ
อ่าถ้าเป็นต่างชาตินี่เขาอาจจะไม่รู้วัฒนธรรมอาหารไทยด้วย
เขาก็ ใช่ใช่ เอาแค่ง่ายๆนะคะ
ครับ
สิบจำได้ว่าประมาณปีสี่เจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ต้มยำกุ้งเนี่ยดังมากเพราะว่ามีงานวิจัยของอเมริกาว่าต้มยำกุ้งเนี่ยช่วยยับยั้งหรือว่าช่วยป้องกันมะเร็งได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้น ต้มยำกุ้งตอนนั้นนะอะไรนั้นเนี่ยมันก็คือมีอะไรคะมีมีมีข่าตะไคร้ใบ
อ่าข่ามีตะไคร้
มะกรูด
มะกรูดมีพริก
อา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นต้มยำน้ำใส
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยพวกไอ้พวกสมุนไพรที่อยู่ในต้มยำกุ้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถึงจะเป็นตัวที่ยับยั้งมะเร็งได้
อืม
ป้องกัน
อ๋อ
คือต้องใส่สมุนไพรให้ครบเครื่อง
มะเร็งได้ คือนั่นคือสมุนไพรตรงนั้นน่ะนะคะที่ที่
ค่ะ
ครับ
จะมีมีป้องกันมะเร็งได้ก็เลยดังขึ้นมา
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นมันก็จะเพี้ยนกันไปเรื่อยๆแต่เพราะว่าเอ๊ะถ้าเติมรสชาติใส่นมเข้าไปใส่กะทิเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วก็แบบว่ามีน้ำพริกเผาเอาแต่อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ อ๋อมันก็เลยทำให้รสชาติส่วนหนึ่งเพี้ยนด้วย แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าเหมือนคุณประโยชน์ตอนแรกที่บอกกัน
ใช่
อ๋อ
ไว้เนี่ย
ใช่
ค่ะ
ก็ ก็เหมือนจะ
เออใช่
แทนที่จะกินสุขภาพดี
หายไปด้วย
ใช่
ก็อาจจะเพิ่มคอเลสเตอรอลได้ด้วย
เหมือนยกตัวอย่างนะคะตอนนี้เรามีเรามีเรามีเรื่องเห็ดสามอย่าง
ค่ะ
อา ๆใช่
นึกออกไหมที่กำลังดังกันว่าเห็ดสามอย่าง
ๆนึกออกครับ ที่จะต้องทานพร้อมกันในหนึ่งจานอย่างครับ
พร้อมกันสามอย่างจริงๆแล้วเห็ดสามอย่างไม่ได้กินตัวเห็ดนะคะจริงๆเห็ดสามอย่างเนี่ยกินน้
อ้าวแล้วเรา
อ๋อเหรอคะ
ำกินน้ำแกงของเห็ดที่สามอย่างแล้วมันออกฤทธิ์
อ๋อที่ใช้ในการต้มใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าว
อืม
ใช่
แล้วถ้าอย่างงั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเอาไปเอาไปผัดกันมันก็อาจจะไม่ไม่ก็อาจจะไม่ได้มีฤทธิ์ไม่ได้มีใช่จริงๆแล้วตอนที่อาจารย์สุทธิวัฒน์คำภาคิดเรื่องเห็ดสามอย่างออกมาเผยแพร่เนี่ยก็คือเห็ดสามอย่างที่เอามาต้มนะคะ
พี่เหมียว อา ผมกำลังจะถามอยู่ อ้าว เหรอครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อคือต้ม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ไงคะว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันคืออะไร
อืม อ
นะคะ
อืม
ืม
เราก็แบบว่าเออเราก็ตามตามตามกันอะไรเงี้ยตอนนี้มีหลายอย่างออกมามากมายในเรื่องในเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เอากลับมาเรื่องเรื่องอาหารไทยความเพี้ยนตรงนี้เนี่ยที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาออกมาออกมาห่วงใยเนี่ยมันก็ถูกต้องเพราะว่า
อา ครับ ครับ อืม
ตอนที่กรมกรมกรมส่งเสริมการส่งออกหรือ ตอนนี้เป็นชื่อกรมการค้าระหว่างประเทศคิด
ค่ะ
ครับ
โครงการเรื่องไทยซีเล็ก
อืม
ส่งเสริมให้ร้านอาหารไทยได้ป้ายไทยซีเล็กในต่างประเทศเนี่ยก็คือจะต้องใช้วัตถุดิบไทยมีเครื่องปรุงมี
ครับ
อืม
การตกแต่งมีข้อ
ค่ะ
อืม
กำหนดหลายๆอย่างถึงจะได้ไทยซีเล็กอันนั้นก็คือว่าจะได้บอกว่ารสชาติเป็นไทย
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้สามารถที่จะแจกป้ายนี้ได้กับร้านอาหารไทยในต่างประเทศได้คือ
ค่ะ
ครับ
มีหมื่นกว่ารายเนี่ยก็น่าจะได้พี่ว่าน่าจะไม่เกิน สามพัน
โอ้โฮ
ไม่น่าจะได้เกินสามพันเลยเยอะมากเลยเยอะมากซึ่ง
ก็ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับพี่เหมียว อย่างงั้นอืม
ค่ะ
ซึ่งมันมีความผิดเพี้ยนซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะในมุมมองที่สมาคมภัตตาคารไทยเนี่ยก็เคยเคยพูดคุยกับผู้บริหารทางกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันนะคะบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันจะแก้ได้เนี่ยมันก็เหมือนเรามีสมาคมภัตตาคารไทยอยู่ใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ประเทศไทย
อืม
อันนี้ก็คือการรวมตัวของเอกชนที่จะช่วยกัน
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างในในบ้านเราเนี่ยเราช่วยกันเนี่ยสิ่งที่เห็นก็จะว่าเมนูอะไรที่มันที่มันพัฒนาได้
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าทำอย่างไรถ้าขาดกุ๊กขาดเชฟ
อา
เนี่ยนะคะแล้วจะมีคนช่วย
ครับ
ได้แล้วรสชาติอาหารไม่เพี้ยนเนี่ยเราก็ได้คุยกับซูเปอร์สโตร์ขนาดใหญ่ว่าคุณไปทำอาหารกึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ อืม
อืมอย่างเช่นง่ายๆน้องเปิดร้านน้องอยากจะทำปอเปี๊ยะ
อืม
ค่ะ
น้องพันปอเปี๊ยะไม่เป็นเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันมีปอเปี๊ยะสำเร็จอันนี้อย่างเงี้ยนะกึ่งสำเร็จที่เอามาทอดได้อันนี้คือการแก้ไขที่สมาคมภัตตาคารไทยเป็นผู้ริเริ่มในการนำเสนอ
ก็ ไปซื้อครับ อืม ครับ
นะคะอย่างเงี้ยนี่คือการแก้ไขของการรวมตัวกันของผู้ประกอบการ
ค่ะ
เราไม่แย่ง
อ๋อ
เราไม่แย่งพนักงานเสิร์ฟเราไม่แย่งพ่อครัวแม่ครัวใน
ครับ
อืม
รัศมี อาจจะแบบหนึ่ง
อ๋
ใกล้เคียงกัน
กิโลใกล้เคียงกันนะร้านอาหารที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันเรามารวมตัวช่วยเหลือกัน
อครับ ครับ
ค่ะ
มีงานเลี้ยงแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือการช่วยเหลือกัน
อืม ครับ
บางคนเมื่อก่อนนี้เราช่วยกันขนาดที่ว่าสมมุติว่าคุณเปิดขายโจ๊กรอบเช้า
อืม
อ่ะคนของคุณว่างรอบบ่าย
ครับ
อีกคนนึงทำเปิดรอบเย็นคาเฟ่ขาดคนเอาคนไปช่วยกันอ่าเนี่ยเนี่ยนี่คือผู้ประกอบการช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้น
อ๋อก็คือเหมือน สลับกันอา ครับ
อืม
รสชาติอาหารก็จะมีการแชร์กันเรามีการประกวดอาหาร
อืม
นะคะเดี๋ยวนี้มันซบเซาไป
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสมาคมก็ไม่ได้มาจับเรื่องนี้แต่สมัยก่อนเนี่ยสมาคมภัตตาคารไทยทำเยอะค่ะทำหม้อยักษ์กระทะยักษ์
ครับ
ค่ะ
ประกวดอาหารสารพัดอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เกิดจากภาคเอกชนเป็นผู้ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้และภาครัฐช่วยส่งเสริมนะคะในต่างประเทศเนี่ยเท่าที่ทราบมันมีแค่บางประเทศ
อ๋อที่เราเคยได้ยินกันครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ที่สมาคมมีสมาคมภัตตาคารนะคะอย่างออสเตรเลียเนี่ยมีสมาคมที่เข้มแข็ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะคะหรือในอเมริกาอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางประเทศเท่านั้นที่มีการรวมตัวของภาคเอกชนที่เข้มแข็งซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นบทบาทของภาครัฐซึ่งต้องสมมุติว่าพี่ทำร้านอาหารอันนี้ร้านอาหารอยู่ในละแวกเดียวกันเนี่
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ยอยู่ๆพี่จะไปเดินไปเจอกันกับสี่ร้านห้าร้านเนี่ยมันยากแต่ถ้าภาครัฐลุกขึ้นมาบอกเป็นผู้จัดเป็นผู้
อืม
เป็นช่อง
ว่า
เอ่อ เป็นตัวกลาง
เชิญ เชิญเป็นเป็น
อืม
ค่ะ
เป็นตัวกลางในการเชิญร้านอาหารห้าร้านสิบร้านยี่สิบร้านในแต่ละ
ครับ
ค่ะ
รัฐมาคุยกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือหน้าที่ของภาครัฐที่จะส่งเสริมเป็น
อืม
อืม
ผู้ริเริ่มที่จะแก้ปัญหาตัวนี้นะคะ
ครับ อืม อะฉะนั้นทิ้งท้ายเล็กน้อยครับพี่เหมียวครับถ้าดูจากมุมมองและทิศทางเรื่องของรสชาติอาหารที่เพี้ยนแล้วเราต้องตามแก้หลังจากนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าดูจากทิศทางแล้วเราว่าทิศทางอาหารไทยหลังจากนี้มันจะโตยังไงบ้างครับพี่เหมียว
ค่ะ คือร้านอาหารไทยเนี่ยมันเติบโตแน่ๆนะคะ
อืม
ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม
ค่ะ
นะคะ เรามีข้าวหอมมะลิ
อืม
หอมมาก
อืม
ครับ
นะคะ เรามีสินค้าเกษตรสารพัดอย่างนะคะ เรามีทุเรียนนะซึ่งนักท่องเที่ยวจีนเอ่อตลาดคนจีนชอบกินทุเรียนมากอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะ เรามีสารพัดสินค้า กุ้งเราก็ดีไก่เราก็ดี
อืม
หมูเราก็ดีสินค้าเกษตรเราดี
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเราเอามาปรุงอาหารได้สารพัดอย่างนะคะ
ครับ
บางประเทศเนี่ยอาจจะมีอาหารไม่กี่อย่างเอง ที่เราดูประเทศตะวันตกนะคะมีอาหารไม่กี่อย่าง
ค่ะ
เนื้อก็เนื้อไก่ก็ไก่
ครับ
วัตถุดิบอาจจะไม่เยอะเหมือนของเราค่ะ
วัตถุ ไม่เยอะแต่เราเนี่ยสารพัดต้มผัดแกงทอดอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีทุกอย่าง <chuckles>
อาหารเราเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะมามันมีด้วยความหลากหลายของของมัน แล้วก็หลากหลายของวัฒนธรรม
ค่ะ
อาหารเหนืออาหารอีสาน
อืม
อาหารใต้อาหารภาคกลาง
ครับ
ภาคตะวันออก
อืม
รสชาติอาหารมากมาย แล้วก็อาหารตัวประเภทของอาหารเยอะ
ครับ
ค่ะ
รสชาติอาหารก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างชาติมาบ้านเราเนี่ยสามวันกินอาหารเก้ามื้อเนี่ย
ครับ
กินไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำ
ค่ะ
ไม่ซ้ำมื้อได้
ได้
อืมค่ะ
เลยเราในขณะที่เราไปบางประเทศเนี่ยเรากินแล้วซ้ำนะสาม
<chuckles> ครับ ครับ
สามวันเนี่ยเรากินอาหารเขาซ้ำแต่บ้านเราเนี่ยไม่ซ้ำ
อืม ครับ
เอาแค่เราเรานึกถึงก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยว
มีหลาก
อ๋อ
อะไรต่ออะไร
หลาย
โอ้โฮหลากหลาย
สารพัดก็ยังใช่
เลยค่
มาก
ไหมเพราะ
ะ
ครับ
นั้นนะมื้ออาหารของเราเนี่ยที่ที่จะที่ที่จะเสิร์ฟคนเนี่ยนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
คะเรามีมื้ออาหารที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตของร้านอาหารเนี่ยสูงมาก
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเรียนจริงๆเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นด้วยในเรื่องอาหารราคาถูก
ครับ
ค่ะ อืมแต่ว่า
คิดดูนะคะแฮมเบอร์เกอร์ยังเท่าไหร่อะแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นอย่างต่ำ
ค่ะ
โอ้โฮอย่าง
เนี่ย
สามสิบห้าขึ้น
ต่ำๆก็
สามสิบห้า
ไปสามสิบกว่าบาท
แล้วถ้าเป็นมันเจ้าใหญ่ๆผมผมว่าก็เห็นเฉียดร้อยนะครับพี่เหมียว
สามสิบห้า ใช่ไหมแต่เราลองเทียบดูกับอะไรคะข้าวแกงเรามื้อ
อ๋อ
เออ
หนึ่ง
ค่ะ
เราเท่าไหร่อ่ะสามสิบห้าบาทเนี่ย
สามสิบสี่สิบโอ้โฮ
ได้สารอาหารครบถ้วนกว่าด้วย
เรา สามสิบห้าบาทเนี่ยเราไอ้นี่กันเลยเรา
ค่ะ
อิ่ม
เราเราเดือดร้อนกันมากถ้าข้าวแกงจะเพิ่ม
อ๋อใช่
อืม
ราคาแต่เราไม่เดือด
ค่ะ
แต่แฮมเบอร์เกอร์ขึ้น
ร้อนถ้าเกิดว่า
อ๋
ราคานะไม่มี
แฮมเบอร์เกอร์ไม่เดือดร้อน
อค่ะ
ไม่มีใครเดือดร้อน
ถูกไหมคะตรงนี้ที่มุมตรงนี้ที่ว่ามันต่างกันทั้งจริงๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยข้าวแกงจานหนึ่งเนี่ยที่จะบอกว่าทั้งความอิ่มอร่อยคุณค่าทางโภชนาการครบ
อืม
ค่ะ
อืม
ในในหนึ่งมื้อของเราเทียบกับอาหารต่างชาติเพราะฉะนั้นโอกาสที่อาหารไทยเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้นต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ยอย่างแพงก็หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ
ค่ะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบแต่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย สามพันได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันโอกาสที่ตลาดบ้านเรานี่จะสูงจะมีมีตลาดที่สูงขึ้นมากกว่านี้
อืม ค่ะ
ครับ
มากๆเลยค่ะโอกาสมีโอกาสมากมายที่ที่จะได้ราคา
ค่ะแต่ว่าแน่นอนว่าภาคเอกชนก็จะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการที่จะคงรักษาวัฒนธรรมอาหารไทยไว้ด้วย
ครับ
ใช่ก็คือตรงนี้เนี่ยค่ะเราก็เราดิฉันเองก็พูดกับบรรดาเพื่อนที่เป็นผู้ประกอบการนะคะว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งก็คือถ้าในแง่ของในแง่ของความปลอดภัยก็คือ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เราเป็นผู้กุมชะตา
อืม
ชีวิตของคนที่กินอะไรเข้าไป
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะมันทำเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลานี้เนี่ยนะคะเราก็กุมเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยประมาณมูลค่าตลาดของการท่องเที่ยวอยู่ประมาณสองล้านล้าน
ครับ
ค่ะ
บาท
ครับ
รู้ไหมคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดของการท่องเที่ยวคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านล้านบาทคือ
โอ้โห
โอ
มูลค่าของ
เยอะนะฮะ
้
อาหารนะคะ
ก็น่าจะเทียบเป็นหลักแสนล้านได้
ค่ะ
หกแสนล้าน
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี่ดูในในตลาดดูในตารางเดียวว่า
ครับ ก็จะเห็นว่ามีการเติบโต
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เราคิดว่าตลาดเราน่าจะไปถึงได้ขนาดนั้น
ฉะนั้น ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นในเรื่องของการเติบโตโดยเฉพาะอาหารไทยหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มุมมองในเรื่องของรสชาติก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าภาครัฐเข้ามามีส่วน
ค่ะ
ช่วยสนับสนุน
ช่วยเหลือแล้วก็ภาคเอกชนช่วยสนับสนุนด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของนายกสมาคมภัตตาคารไทยพี่เหมียวมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อในช่วง Stop Loss ครับ
ค่ะ